โอ้ย ทำไมนาฬิกาไม่ปลุกวะ ปลุกแล้วนี่หว่า แปรงฟันก่อน ปัญหาสำหรับการตื่นสาย ปัญหานี้จะหมดไป เมื่อคุณได้ลองใช้สินค้านี้
เฮ้ยเขาไม่ได้จ่าย สินค้านี้มีชื่อว่า นวัตกรรมขวดน้ำ ดื่มน้ำเมื่อไหร่แล้วคุณจะต้องตื่นณบัดนั้น
เสียงเป็นไร
ว้าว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 พอเหอะเหนื่อยแล้ว
เรามาลองดูวิธีใช้กันนะครับ โอ้ย ว้าว เรามาลองสอบถามคนใช้จริงกันนะครับ โอ้โห มันใช้ดีมากๆเลยเหรอครับ เพราะว่าผมเป็นคนที่ตื่นสาย พอผมได้ลองใช้ขวดน้ำวันเนี้ย รู้สึกตัวเองว่า ตื่นเช้าได้ดีเลยเหรอครับ คุณเป็นอะไรเหรอครับ โอ้ยเพิ่งเข้าตาแสบตาเลย